สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
มันตรงเลย สวัสดีค่ะ
ไปใส่มาเนาะคือได้มาทางบุกบุกมาหอดบ้านไปเนาะมื้อนี้
ห่วย มาให้มาเรียนหนังสือ
โอ้มาเรียนหนังสือ มาเรียนหนังสือเป็น YouTube
มาเรียนหนังสือนำอาจารย์ลี่
อาจารย์อาจารย์บุญพารวย
อาจารย์บุญพารวย
โค้งสุดท้ายแล้วเด้มื้อนี้ฝันมีหยังฝันเพิ่มเติมมาค่ะ คุณป้าดวงเฮง
เอาฝันสิบ่ย้ำบ่ฝันไปแต่บ้านหลังเก่าน่ะ
อีกแล้วมื้อนั้นก็ฝัน
อ่าไปบ้านหลังระยองนะแต่ว่าน้าปีกแล้วอยู่ข้างบ้านนะแล้วมานั่งเว้ามาค้ำหัวเว้ากันอยู่นะ
จ้ะ
บ้านเราก็เลขที่เดียวกัน แต่ว่าเพียงแต่ทับซื่อๆของเราที่ทับหนึ่งห้าของเราหนึ่งหก
ค่ะ
อืม
อันนี้
บ้านเลขที่เท่าใดบ้านบ้านเลขที่เดียวกันกับหม้องใด
แต่ว่ามีรถ บ้านบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
อยู่พุ่นบ่
อ่าอยู่หลังบ้านฉางน่ะ
บ้านสางพุ่นน่ะ
อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบทับหนึ่งหนึ่งหก
อืม
นะแต่ว่าของน้าปีกนะหนึ่งร้อยแปดสิบทับหนึ่งหนึ่งห้า
ก็แสดงว่าเรือนใกล้ๆกันติดกันแถวเดียวกัน
ยังติดกันติดกันแล้ววันนี้รถรถลูกชายเพิ่นจอดอยู่หันนี่หั่น
อยู่เรือนเพิ่นน่ะ
รถคัน บ่จอดอยู่หน้าบ้านจอดจอดอยู่หม้องลงรถเจ้าของนี่ล่ะหม้องจอดรถเจ้าของนี่รถคันนั้นสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งน่ะมันสิคือบ่มันสิเป็นจั่งใดซั่นบ่สิสิย้ำตัวเก่า
คือฝันไปแต่ตัวเก่าเถอะติ
เออคือฝันไปแต่ตัวเก่าแต่ซั่นนี่
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งติเอาเขียนลงอยู่บ่ฮึ
เออ ในในซีดมันก็แยกอันไอ้คนมีโชคก็แยกอันตัดตัดสองตัวซื่อๆตัดแต่หนึ่งหนึ่งห้าพี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเพราะว่ามันมีในนี่เห็นบ่
ให้เพิ่นตัด
ค่ะ
หนึ่งแปดมันก็มีในนี่เห็นบ่
เอาโลดแล้ว
น้อยเพิ่นพี่หน่อยมันก็เหมือนจะหลายเนาะ
อ่า
แม่น
แต่ว่าเราก็มาเพิ่มแต่แค่ป้ายทะเบียนอีหยังก็มื้อนึง
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
มันก็มันก็มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็เพียงแต่ว่าหนึ่งสองเพิ่มหนึ่งสองเท่านั้น
ค่ะ
เออสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวเราเขียนป้ายทะเบียนรถไปก่อนเนาะ
อืม ก็ให้เพิ่นเพิ่นไปแยกเอาก็ได้
เนาะ
เออเฮาก็ว่าสิแยกให้มันสิหลายโตโพด
ค่ะแม่นมันสิเหมือนเลขหลายเนาะ
มันสิคือเลขหลายแต่ว่ามันก็มีเลขเท่านี้ล่ะ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ค่ะ
แม่น
มันก็เขียนหน่อยแต่เนาะ
แต่ว่าย่าเน้นย่าเน้นเน้นนั่นหนึ่งหนึ่งนี่เดียวนี่
หนึ่งหนึ่งมาจากไสค่ะ
ก็หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
อ๋อหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งหก
อ่าแต่ว่าย่าคิดว่ามันสิเป็นเลขเบิ้ลเดี๋ยวนี้
หนึ่งหก
คิดว่าจะเป็นเบิ้ล
อ่า
ไปแยกอันนี้บ้านเลขที่เนาะตอนนั้นที่ฝันเนาะ
อืม
มักหนึ่งหนึ่งนี่
หนึ่งหนึ่งนี่แหละวงแล้ว
วงกลมแดงจึงครึ่งเลยบ่
เออวงกลมกับกับแปดศูนย์นี่
แยกออกมาก็คือหนึ่งหนึ่งกับแปดศูนย์เนาะ
แม่น
แยกให้เลย นี่
อืม
อันนั้นตัว
นี่นะ
สิบแปดกับวิ่งเอาแน่นี่ละเนาะ
แม่นมันอยู่ในหันแล้วนะ
โอ
มันก็สิ
้ แปดศูนย์นี่คือจั่งสิ ไปเจอกับ ศึกหนักแท้เนาะบาดนี้
อั้นบ่
จังว่าว่าอยู่นี่แหล้ว
จังว่าเลขลับอันของเฮาก็ได้คือกันเนาะ
แม่น
คันอั้นกับฟ้าวซื้อไว้ซั่นตั่วเนาะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์
หลายสำนักโพด
เอฟซีอ่า
หลายหลาย
เอฟ ซี คันอั้นก็
หลายดิแปดศูนย์
ซื้อไว้ ตัวแต่มื้อนี้ก็ได้ตัว มื้ออื่นก็มันซื้อยาก
เลขอันนี้อันตลอดเนาะเว้าเรื่องเก้าห้านี่
อืม จั่งว่ามันสิ มันสิคือบ่รึสิ จั่งใด ก็ฝาก ฝากช่องป้ากุลพารวยแหน่เด้อจ้า
ช่องป้าดวงเฮงเนาะ
ป้า ป้าดวงเฮงป้ากุลพารวย จะได้เห็น คลิปใหม่ๆ ถ่ายผ้าถ่ายหยังให้ ให้เบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายผ้าบ่ได้ไป อั่น ยกผ้าขาย <laughs> บ่ได้ไปไลฟ์สดมื้อนี้ ยาก
ผู้ติดตามตัวใดอันนี้แล้วผู้นี่
ผู้ติดตามนั้น สี่ร้อยห้าสิบเก้า
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้วบ่ อันคัน เอฟ ซี ก็ฝากแหน่ ขึ้นกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เอฟ ซี ของใจบุญ เอฟ ซี ของบุญพารวย เอฟ ซี ของสิไอ อิหยังก็ เซียน
คนนำโชค
คนคนนำ
เซียน
ค่ะ
โชค
น้อยพารวย
อ่าเซียนน้อยพารวย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ฝากแหน่เด้อฝากกดติดตามป้าแหน่
อยากเบิ่งผางามๆเนาะ
อยาก อยากเบิ่งผ้างามๆเสื้อผ้างามๆ ใครสนใจก็เข้ามาซื้อได้ทัก add add ไลน์ก็ได้ add ไลน์มา
แอดไลน์ได้
อ่า add ไลน์มากับเบอร์ add ไลน์ก็คือ ศูนย์เก้าสี่สองเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะ
อ่า
อันนี้ใส่ละ
อันนี้ละค่ะ
วันนี้อันย่าย่าบ่มาย่ำเลยมันมาจ้ะผีผีคุณยายนี่
มิด มิดซีรี
มีซีรีเลย
มิดซีรีคือมื้อแลงสิฮ้องมาก็บ่จักคือมื้องวดน่ะ
เนาะแม่นอยู่ที่อั่น
งวดที่ไปซื้อคอนโดงวดงวดที่แล้ว
ค่ะย่าฝันว่าได้ไปซื้อคอนโด
อ่า
แต่เก่าคันมักฝันแม่นจะเป็นต่องวดแล้วก็ก่อนคืนหวยออกหนึ่งวันนี่เนาะส่วนมาก
อ่า
แม่น
คืนหวยออกเลยล่ะยามมื้อคืนคืนยามมื้อคืนมาก็
เขาคันเขาเอิ้น
คืน
ตื่นเช้า
ก่อนหวยออกหนึ่ง
คืน
อ่า
วัน
ก่อนหวยออก
เช้าตื่นเช้า
นั่นแหละ
แม่น
ประมาณตีสามตีสี่นี่สิมักฝันเมื่อคืน
ค่ะ ส่วนมากเนาะคนจะมักแม่นช่วงนี้เนาะค่ะ
อ่า อ่า
แม่น
กับต่องวดหนึ่งสิสิแม่น
อย่าให้ได้หาขี่รถหาเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะมาเลยค่ะมื้ออื่นก็สิออกไปพอเรื่องก่อนเนาะเสี้ยนหน่อยเนาะ
แม่น
พ่อเรื่องแล้วก็จะมาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
อ๋อ
อ่าที่แรกว่าที่จริงมื้อนี้ว่าสิไปอาจารย์วัดป่าอาจารย์วัดป่ามันก็ บ่อยู่เนาะกับฤาษีก็เลยบ่ได้ไป
อืม
ค่ะ ก็สิได้สรุปให้เพิ่นเบิ่ง
ก็ให้ อ่า มาเลขวิ่งนี่สำคัญอยู่เดะนี่
เอ้าอันนี้ก็โชว์ตัวเลขก่อนตัว
อ่าเลขวิ่งก็สำคัญอยู่เดะ
เลขวิ่งเพิ่น
มาสู่รอบมาสู่เที่ยว
อืมเพิ่นเน้นบ่ค่ะเลขวิ่ง
ฮะ
เพิ่นเน้นบ่ค่ะ
มันเข้าซุงวดแหมจักเน้นบ่เน้น
วิ่ง
<laughs> ตัวเพิ่นเจ้าของเพิ่นให้มาเพิ่นให้ซุงวด
บ่บ่ก็ อ่าเอฟซีฝากถามว่าเพิ่นเน้นมันหนึ่งหรือหกอิหยังมากกว่าจั่งซี้น่ะแหมจ้ะ
อ๋อ
ค่ะเพิ่นเคยเน้นบ่หรือว่าส่วนมากเพิ่นบ่เน้น
แต่ส่วนมากมันสิออกตัวตัวข้างหลังนี่คันเน้นก็สิสิแม่นเน้นหกบ่
อ๋อส่วนมากจะมาข้างหลังเนาะ
จ้ะส่วนมากมันสิออกดูคือคือหกคือคือตัวข้างหลังหั้นนะ
นี่ ค่ะ
คือตัวข้างหลังตัวนี้ตัวหกนี่
เอฟ ซี แคปหน้าจอต่อไปในความฝันคุณป้าดวงเฮงก็อธิบายให้ฟังจากตั้งแต่คลิปมื้อวานหรือมื้อก่อนที่เราไปสัมภาษณ์เนาะ
นะสองมื้อแล้วสองสามมื้อแล้วนะ
ค่ะ ก็มีแต่ฝันย้ำซื่อๆค่ะ
กับ ฟันย่ำซื่อๆดอก อ่า
ถ้าก็สังเกตเบิ่งก็ตรงกันหลายที่หนึ่งหกเนาะ
กับแปดศูนย์
ค่ะกับแปดศูนย์
ได้บ่บุเนาะแม่นบ่ซื้อได้บ่บุนี่ กันหลาย
หนึ่งหกนี่ทุกทุกเกือบทุกอันเลยเกือบทุกสำนัก
แม่นบ่มันมาดังมาจากไสบุนี่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าค่ะมันเป็นเลขคำนวณมันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะ
อ๋อ
แม่นมันเป็นเลขคำนวณ
ค่ะเลขคำนวณ
ของเซียนน้อยพารวยก็มีคือกันหนึ่งหก
น่ะ
อืม
สองหกหนึ่ง
เท่านั้นเลขคือจังสิมาต่ำแท้เนาะ
หนูก็ว่าอยู่มันเป็น
ติดหนึ่ง
นี่หรือมันออกวันศุกร์หรือวันเสาร์วัน
ไปได้บ่
วันศุกร์
ศุกร์วันศุกร์
ย้านมาสามมากกว่าเดะมันเนาะมันสิสามหยัง
เด่นนี่เด่นสาม
สามแปดโลดบ่ฮะ
อืม
บ่แน่แล้วตัวใดก็ได้เปลี่ยนไปได้เบิดเนาะ
<laughs> ค่ะ มื้อสิมาหวยซองสายมืดซะบ่
อืม
จังว่า
มาหยังก็มามื้ออื่น
อืม
เนาะ
นี่บ่พ้นมื้ออื่นนี่ล่ะเอ้า
เอา
สี่โมงเย็นเรารู้กันว่าจะมาตัวไหน
ถูก ถูกถูกถูก
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เอาผู้ใดนั่นก็ขอให้อั่น
อันว่าเลขมันหลายแต่
เอฟ ซี ทุกช่องรวยยกช่องไปทุกทุกช่องเลย
รวยทั้งคุณป้าดวงเฮงผู้ใดที่เบิ่งขอให้รวยๆ
อ่า อ่า ขอให้รวยๆเข้ามากดติดตามป้ากุลพารวยนะเด้อจ้า
ค่ะว่ามันหลายตัวก็ซื้อแต่ตัววงล่ะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งกับแปดศูนย์เนาะ
จ้า จ้า
อ่า
อันนี้เขียนอธิบายแต่ละช็อตแต่ละช็อตมันก็เลยคือจังเลขหลาย
มันมันคือเลขหลาย
ค่ะป้ายทะเบียนคันมักกะพิจารณาเบิ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
อ่า อ่ามันก็เลขตัวเดียวกันนี่ละนี่
สองหนึ่งก็น่ามาอยู่ดอกงวดนี้เป็นน่ามาตลอดนู่นน่ะน่ามาทุกเลขเอาโลด
สองหนึ่ง บ่แม่บ่ดีบ่แน่เดะเลขรถรถไอ้เชฟมันซ่อมใหม่ๆเนาะซ่อมแล้วใหม่ๆ
ก็ฝันอยู่ว่าฝันว่าไม้อิหยังมาสี่ใส่แต่เลขสองอยู่หม้องเดียวนี่ว่าซั่น
อ่า
ขี่เข้าไปตามหยังบุ
อาจสิเป็นเลขสอง
อันนี้ก็บ่ฝันแม่นดอกฝันคันหนึ่งดอกคันหนึ่งเนาะ
เอา จังใดกะมื้อแลงนี่คือมื้อตัดสินเนาะ
มื้อตัดสิน
ค่ะ
คืนนี้ล่ะ
คืนนี้ล่ะตัดสินว่าสิว่าจั่งใด
คืนนี้ ตัดสิน
เออ
ฝันดีก็ฟ้าวแล่นเข้ามาหาเนี่ย
แม่น
<laughs> สิขี่รถวนหารถอะ
ค่ะ มื้ออื่นอยู่อยู่ดอกเพราะว่าวันที่หนึ่งส่วนมากกัน
มันอยู่บ้าน
บ่ได้ออกไปแต่เช้าเพราะว่าเป็นตลาดนัดหลังบ้านเสียงเสียงดังเวลาสิสัมภาษณ์หยังมัน
อ่า อ่า
มันบ่ได้ยินจังซี้นะคะ
อ่าอ่าอ่าเอามื้อมื้ออื่นก็วันที่สิบหกอืมสิบหกก็บ่มีตลาดเนาะเออ
เอาบัดนี้ มื้ออื่นที่สิบหกค่ะบ่มีตลาดนัด มีแต่วันที่สิบแปดกับวันที่หนึ่ง
อืมแม่น
ค่ะ
อืม
เอาบัดนี้แม่อันป้าดองเฮงเทิงแม่เทิงป้าบัดนี้
อ่าเทิงย่าก็ว่าไปโลดอืม
ให้พรเอฟ ซีในบัดนี้ เวลาก็ได้อยู่ดอก
อืม
อวยพรให้ เอฟ ซี เฮาแหน่
ก็แต่ หาอวยพรให้ช่องทุกช่องบุญพารวยช่องใจบุญช่องเซียนน้อย
คนนำโชค
ให้ อ่าติดตามก็นั่นรวยๆกันไปถือหวยรวยเบอร์กันไปทุกๆคน
แล้วก็รอมื้ออื่นอีกที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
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 เอาวันนี้คลิปนี้ก็จะรบกวนป้าดองแห้งในบาทนี่
ค่ะ
เดี๋ยวสู้หมอกก่อนถือว่าขึ้นหนาใหญ่แท้
<laughs> หน้าบานเพ้อเว้ออยู่ติ
ค่ะ
อีกอ่า
เออ
อ่า
อ่า
คลิปนี้ก็ขอบคุณป้าดองเฮงมากๆค่ะที่ให้แนวทางถึงบ้านเลย
จ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สิอันนี้แล้วนะ
อืมอืม
เอาบาน
แล้วล่ะบ่
อ่า แล้วแล้วเอา
อ่าเอาปิดไป
นะ